เฮ้ ลูกมันหรือลูกหนู เฮ้ สองแต้มครับผม เฮ้ น้องกับพี่ เฮ้ ธรรมดาที่ไหน
อันนี้พี่กับน้อง พี่กับน้อง
พี่กับน้อง ไม่ใช่น้องกับพี่ อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน
ตักโคตรพ่อโคตรแม่มันไม่ออก
โอ้ ดักมีแต่ฮอยใหญ่ๆ แต่บ่ออกจักโต อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน แต่เบิ่งตาฤาษีครับผม
โอ้ อะไรมาหลาย คือยางโตปิวครับ
โตปิวจังได๋ เบิ่งแต่หอบ ไอ้หอบถุงกระเที่ยว หอบเกือบบ่ไหวอะนะ เออ
มา มันลีลาเลย เบิ่งหยังอีก
สุขใส
โอ้ บัดมา
เหนื่อยใจเหลือเกิน ไหนมาดูหน่อยสิ
นี่กบปีตู้
นี่ เอ้ย กบปีตู้
ได้สองตัว
โอ้
ตัวเล็ก
สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาดักหนูครับผม ฮะ วันนี้มาหลายคน มาสามสี่คนครับผม
เอ๊ะ สามคนก็หนึ่งตัว
สามคนนี่หนึ่งตัว เออ ใครเป็นตัวคิดให้ดีนะฮะ
แล้วแต่
แล้วแต่บ่ <laughs> ครับผม จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทีมงานอะนากะดะนำครับผม เฮ้ ตาฤาษีเจอรูแรกแล้วนะฮะ กำลังจะใส่กับ
รู้เจอแต่ถาง
เจอแต่ถางเหรอ
เออ
วันนี้ใส่เหยื่ออะไร
เหยื่อหมัน
เหยื่อหมัน ไม่ใช่เหยื่อเรา ไอ้ยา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  เขาใส่กับทางนี้ ลูกตาดูทางนู้นเดี๋ยวโดนมือ <laughs> ฤาษีใส่หลังแรกแล้วครับผม เฮ้ มาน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  เยอะธรรมดาที่ไหน นี่ครับ <laughs> ประชันกันคนละฝั่งโพนเลย <laughs> ธรรมดาที่ไหนนี่ พี่ชายทางนี้ครับผม พุ่น หลานชายทางพุ่น โอ้ โอ้ อะไรอย่างนี้ <laughs> โพนเดียวหล่อสามมนุษย์เลย <laughs> โอ้ เรียงหน้ากันเลย ใครจะมานกว่ากัน โอ้
เรานะ ตรอนี่ ตรอนู่น
ทางนี้เหยื่อมันเหมือนกันนะฮะ ทางนู้นเหยื่ออะไร โอ้ เหยื่อบ่วง <laughs> อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้ ทางนี้ดีดแล้ว โอ้ ธรรมดาที่ไหนหมานจอย <laughs> โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน ใส่ประชันกันเกิน <laughs> นี่ครับ มื้อนี้ลุยในป่ามันเลยครับผม <laughs> จัดให้เต็มเลยฮะ ทางหนูแล่นเต็มเลยครับผม ป่ามันมื้อนี้ ไหน กับอีเปะ <laughs> ธรรมดาที่ไหน เคยดูว่าจะเปะหรืออีบ่วง ทำประเสงประเสงบ่ นี่ธรรมดาที่ไหน
นะเปล่า
ถูกดินแข็งหัวลานอืดตืดเลย นี่ครับผม ข้างล่างต่อครับ โอ้ แล่นเหยียบหญ้าตายหมดเลยครับผม อยู่ธรรมดาที่ไหน เดี๋ยวเจอนะฮะ ใส่กับ มื้อนี้เหยื่อมันครับผม เฮ้ย จะไปไหนรอด ฉีดน้ำหอมครับผม ฮะ น้ำหอมเซเว่นนะฮะ ไม่ต้องมีหัวเชื้อหนูนะฮะ เข้าคือเก่าครับผม น้ำหอมอะไรก็เข้าเหมือนเดิม ให้จะมีกลิ่นหอมๆ ครับผม ลุยต่อครับ พุ้นครับ ย่างไปหมายพู้นอีกครับผม หมายหม่องนี้เต็มแล้วครับผม ไปอีกนะฮะ บ่วงยังเหลืออีกคนละ 20-30 หลังครับผม ลุยกันเลยนะ ยา โอ้
ขวยสำพูน
โอ้ โอ้ ขวย โอ้ อันนี้ก็ขวย อันนี้ก็ขวย โอ้ อันนี้ก็ขวย โอ้ ธรรมดาที่ไหน โอ้ นี่ครับ ใส่ดักไว้เลยครับผม จะไปทางไหน เฮ้ เฮ้ เดี๋ยวมันกระโดน โอ้ ทางแปนอดเตือนเลยครับผม ธรรมดาที่ไหนนี่ ลัดซ้ายลัดขวาหมดเลย จะไปไหนรอด ถึงข้างเทิง ถึงข้างล่าง ยี่ ธรรมดาที่ไหน
เดี๋ยวทำ
นี่ครับผม ควยหนู แปนเอิดเติดเลยอยู่ใต้โพน อยู่ใต้โพน อยู่ท่า อยู่ใต้โต วู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน เว้าก็เว้าพลาด <laughs> ธรรมดาที่ไหนนี่ นี่ครับ ดักซ้ายดักขวาเลย มันจะไปไหนรอด ธรรมดาที่ไหน ครับ ควยหนู อู้ แปนเอิดเติดเลยครับผม นี่ ฮู หนึ่ง สอง สาม โอ้ เป็นแทบพุ่นเลยครับผม สี่ โอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่ ทางแล่นครับผม ข้างคันนา อู้ ยาวอาลาดอืดลืดเอเลด อู้หู อู้ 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 อันนี้ก็หม่องโกยครับผม นี่ โกยเมื่อคืนนี่แหละครับ โอ้ ธรรมดาที่ไหน <laughs> เสร็จ
มือมาบ่เจียบ เยียะบ่เจียบ
ใส่แล้วแล้วแล้วครับผม <laughs> ถ้าไปลุ้นกันตอนยามเลยครับ อู้ เดินแต่ละคนย่างฮอดโคราช ฮอดอุบล ฮอดร้อยเอ็ดพุ้นล่ะครับผม <laughs> เราไปลุ้นกันครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมาน ถ้าไปเบิ่งตอนยามเลยครับผม สวัสดียามเช้าครับผม พามากู้กับหนูครับ โอ้ หนาว โอ้ หนาวอย่างแฮงเลยครับผม ตอนนี้ก็ตี 5 แล้วครับ โอ้โห หนาวอีหลี โอ้ จนจะเป็นน้ำแข็ง โอ้ น้ำค้างเต็มบึบเลยครับผม ไปลุ้นกันเลยครับผม ว่าสิหมานหรือบ่หมาน แอบดูของตาฤาษีหน่อยสิ ฮึ อู้ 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 ยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> อู้ ธรรมดาที่ไหน หนูจังใดมาแล่นซ้าแท้ <laughs> ส้นบ่วงแต่บ่ถืก ส้นบ่วงล้ม โอ้ ธรรมดาที่ไหน <laughs> สงสัยมันจบปริญญาเอกมาแล้ว <laughs> โอ้ หมดแต่ข้าว <laughs> สงสัยหนูน้อย <laughs> สงสัยจะหนูบริสุทธิ์และหนูซิ่งแน่นอนเลย หมดแต่ข้าว <laughs> เหยียบกับไม่โดนเลย <laughs> ดูหมดแต่ข้าว ข้าวเกลี้ยงตับเลย โอ้ ธรรมดาที่ไหน <laughs> ส่วนบ่วงกะละลาย <laughs> แต่บ่ถืก หนูน้อย โอ้ ชนบ่วงทุกหลังเลย แต่ไม่ถูก แต่ไม่โดน
แสดงว่าบ่เอากลับนี่เลย แสดงว่าบ่เอากลับ บ่กินข้าวโพด
บ่กินข้าวโพด
แต่ว่าผมก็ใส่ว่าบ่กิน
มีแต่หนูน้อยๆ ซนหมด
ต้องใส่มัน อันนี้ต้องใส่มัน
ต้องใส่มันวะ จัดไป หนูไม่กินข้าวโพดเลย กินแต่มันอย่างเดียว ใต้ขอนไม้เป็นยังไง ใต้ขอนไม้
สายตาอะไรวะ เฮ้ย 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 มี มี มี
มีตัวครับผม
มีตัว
มีตัว มีตัว
เอ้า
เอ้า
ผมมองอะไรผิดบ่
โอ้ อะไร
โอ้ นึกว่าลูกกระตา
โอ้ กับดีดครับผม โอ้ แต่ไม่ถูกหนู <laughs> อุตส่าห์ว่ามีตัว <laughs> มีรากไม้ <laughs> มันหนีบฮากไม้ครับผม แฮะ สงสัยไม่โดนตัวหนู <laughs> โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน อุตส่าห์ว่ามีตัว มีตัว สงัดเจ็บ ทางไหน ทางไหน ทางพุ้นต่อครับผม แฮะ ปูออกมานะฮะ ครับ จุดนี้ หม่องขวยงามๆ
โอ้ ส้นบ่วงอีกแล้ว
ส้นบ่วงครับผม ไม่ถูกอีกแล้ว ชนเฉยๆ โอ้ ธรรมดาที่ไหน เบิ่งฮูครับ แปนเอิดเติด ได้จะชนเฉยๆ อีกแล้ว
อุ้ย โอ้ ถูกแล้วครับ
ได้แล้วครับ
นี่ไง แล้วตัวนี้
แล้วครับ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
โอ้ ขอบคุณ
โอ้ ของหลานชายครับผม ฮะ หนูตัวน้อย ตัวน้อย หนูพัวน้อย ฮะ หนูพัวน้อยครับผม แฮะ น่าจะไซส์เดียวกันนี่แหละครับ ทางนี้ บ่วงล้ม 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 บ่วงล้ม
เสียบเอง
โอ้ เสียบตะแคง
ปุ๊กถูกแล้วตัวน้อย
นี่ครับ
นั่นนะ
เฮ้ เฮ้ ไหน ตัวไหน เราอะ ถูกหนูน้อย โอ้ ธรรมดาที่ไหน นี่ครับผม ฮะ หนึ่งโตครับผม หนึ่งแต้ม <laughs> ลูกน้อยครับ เฮ้อ ธรรมดาที่ไหน มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ ลุ้นต่อไปนะฮะ <laughs> จนไม่มีเสียงเลย <laughs> ดิ้นไม่ได้ ธรรมดาที่ไหน บ่วงล้มครับผม
บ่วงหลุดออกมาพี้เลยวะ
อู้ บ่วงกระเด็นออกเลย ไม่ใช่วัวบ่ <laughs> หนูหรือวัว <laughs> บ่วงยังห่างอยู่คือเก่าครับผม สงสัยวัวเหยียบออก ธรรมดาที่ไหน หลานชายหมานไปแล้วครับตัวหนึ่ง จะมีแต้มให้สักตัวไหม เป็นไงมั่ง เอ้ย มิดซีรี ทำไมมันเงียบแท้ โอ้ ธรรมดาที่ไหน ใส่ในลงน้ำยังไม่วิ่งเลย <laughs> โอ้ ธรรมดาที่ไหน เฮ้ย เฮ้ย มีไหม มีไหม ไหน อยู่ไหน ไม่ใช่ใส่กับบ่ ใส่บ่วงหรือใส่กับตรงนี้ หายไปไหน โอ้โห โอ้ ใส่อยู่ปากฮูครับผม หาบ่วงบ่เห็น <laughs> แหม มันต้องมีสักตัวแล้วนะ โอ้ย หนาว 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 โอ้ ยังอยู่คือเก่า โอ้ย หนูมีแต่ใหญ่ๆ งามๆ เลยครับผม ฮะ หนูไม่ออกเลย ธรรมดาที่ไหนนี่ เอ๊ะ มันไปไหนหมด มันไปเที่ยวไหนหมด นี่ก็บ่ถืกเลยครับผม ไม่มีซนมีตีงเลยนะฮะ อย่า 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 มันจะมีให้สักตัวไหม ตรงนี้ก็เงียบครับผม กับหมดแต่ข้าวครับผม โอ้ สงสัยจะเป็นหนูซิ่ง หนูซิ่งน้อยครับผม กินข้าวหมดกับบ่ดีด กินแต่ข้าวบ่กินกับ ธรรมดาที่ไหน ฮะ บ่วงไปไหน ฮะ โอ้โห นึกว่าแต่อยู่ข้างล่าง <laughs> ธรรมดาที่ไหน <laughs> หนาวอย่างแรง <laughs> กับก็บ่ดีดอีกแล้วครับผม เฮีย อะไรอย่างงี้ หมดแต่ข้าวบ่หมดกับอีกแล้ว <laughs> กินแต่ข้าวบ่กินกับครับผม <laughs> กับบ่ดีดเลย แต่ข้าวเกลี้ยงตับ โอ้ ธรรมดาที่ไหน โอ้
ของฟังไม่ออก
โอ้ย หนู อู้หู ใหม่ๆ เลยครับ หนูไม่ยอมออก ย่า บ่ได้จักโตยเลย โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> หนูมันหนาวโว้ มันบ่ออก หนาวอย่างแรงเลยนะฮะ หนูฟิงไฟอยู่ข้างในครับ บ่กล้าออกมา โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้ หนาวจนน้ำค้างสิเป็นน้ำแข็งครับผม เย็นอย่างแรงเลยนะฮะ โอ้ กับดีด แต่บ่อยู่ครับผม โอ้ สงสัยหนูน้อยอีกแล้ว กับกระเด็นอยู่เทิงฟ้าเลยครับผม กับกระเด็นอยู่เทิงหญ้าเลย ยอดหญ้าเลยนะฮะ แต่ไม่มีหนู โอ้ ธรรมดาที่ไหน ลุ้นต่อไปครับผม ต้องมีสักแต้มแล้วนะ กับดีดอีกแล้วครับผม เฮ้ สงสัยจะหนูบริสุทธิ์อีกแล้ว หนูซิ่งครับผม โอ้ หนูซิ่งน่าจะเยอะ กินข้าวจนหมด กินกับพร้อม แต่หนูน้อยบ่ถืกกับ ลุ้นต่อไปครับผม เผื่อมันมีพ่อมีแม่มัน มีไอ้ตัวใหญ่สักตัวครับผม แฮะ
โอ้ ได้ตัวหนึ่งเว้ย
ได้แล้วครับผม ฮ่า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  ธรรมดาที่ไหน หนึ่งตัวนะฮะ เฮ้เฮ้ เห็นครับ โอ้ หนูคั่วใส่งามๆ อยู่ครับผม โอ้ บ่แม่นหนูคั่วครับ หนูพุกแหละครับผม ใส่กำลัง 4 ขีด 5 ขีดนี่แหละครับผม เฮ้ย <laughs> หมานแล้วนะฮะ ฮ่าฮ่า ธรรมดาที่ไหน บอกว่าแล้วมันต้องมีสักตัว เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ หมานคือเก่านะฮะ ฮอยเขาหยอดเขายิงครับผม เฮาก็ใส่กับหนู เขาก็หยอดเขายิง บ่ดีดครับผม เออ ธรรมดาที่ไหน ได้บ่ คือฮอยเขาหยอดเขายิง เมื่อคืนเขาบ่ได้ยิงนะมั้ง เขาบ่เห็นมีฮอยเขาหยอดเลย <laughs> ลง
ลงอันหนึ่ง
ลงอันหนึ่ง โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> โอ้ แล่นหาไม้ลงเถื่อ อู้ ใหญ่เฮ็ดจังได๋ <laughs> นู บ่วง <laughs> บ่วงอยู่กับมือ หาบ่วงบ่เห็น <laughs> โอ้ ไหน ใส่กลางทึง หม่องนี้ใส่ทีๆ กันเลยครับผม แฮะ มันจะถูกให้ไหม ไหนมัน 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 เงียบกริบคือเก่า ทำไมมันไม่แล่นเลย ธรรมดาที่ไหนนี่ ฮะ เงียบกริบคือเก่า
ปุ๊กลูดตัวปุ๊ก ลูด
ลูดครับผม ลูดแต่ไม่ถูกนะฮะ โอ้ ธรรมดาที่ไหน
ทางลงยังเหมาะนะ สนอีกแล้ว
<laughs> สนอย่างเดียว บ่ติด โอ้ หนูซิ่ง หนูน้อย หนูน้อยมันแล่น โอ้ ฮอยทางหนูแล่นครับผม นี่ <laughs> ซนเฉยๆ ไหนเอาแต้มมาโชว์หน่อยสิ <laughs> ลูกมันหรือลูกหนู สองแต้มครับผม น้องกับพี่ ธรรมดาที่ไหน
อันนี้พี่กับน้อง พี่กับน้อง
พี่กับน้อง ไม่ใช่น้องกับพี่ เหนื่อยใจเหลือเกิน
หักโคตรพ่อโคตรแม่มันไม่ออก
โอ้ ดักมีแต่ฮอยใหญ่ๆ แต่บ่ออกจักโต เหนื่อยใจเหลือเกิน
เบิ่ง
แต่เบิ่งตาฤาษีครับผม
โอ้ อะไรมาหลาย
คือย่างโตปิวครับ
โตปิวจังได๋ เบิ่งแต่หอบ ไอ้หอบถุงกระเที่ยว หอบเกือบบ่ไหวอะนะ
มา มันลีลาเลย เบิ่งหยังอีก
สุกใส
เหนื่อยใจเหลือเกิน ไหนมาดูหน่อยสิ
นี่กบปีตู้
นี่ คนปีตู้
ได้สองตัวเลย
โอ้
ตัวเล็กครับ ตัวผู้
เอามาดูตรงนี้สิ ไอ้ไก่คนปีตู้เนี่ย
โอ้ บัดออก
ไหน โอ้
โอ้
นี่ที่มันเล็กสอบบัวปุ๊บ
นี่แหละ
นี่แหละ อะตัวแล่นส้นบ่วงมีแต่รุ่นนี้แหละ หาย
โคน
หายหมด
โอ้ แม่มันไม่ออก
เอาไปไม่นานบ่
แม่มันตายแล้ว
บอกผมอีกได้
แม่มันตายแล้ว
เฮ้ย บางทีนี่เจ้าตายจะท้องขาวเนาะ
มา
โคน
ฮะ
มุ้ย
เนี่ยมุ้ย
ใช่ค่ะ
ตัวน้อยๆ คือกันแหละ
โอ้ ลูกมัน
โอ้โห นี่กูจำมึงได้เลย วิ่งทะลุบ่วง
เออ สองตัวนี่แหละมั้ง
ไอ้สอง
นี่ครับ ตัวนี่แหละ แต้มของตาฤาษีสองแต้ม ฮะ
ของตัวสองแต้ม
เท่ากันบอก
เฮ้ย นี่ครับผม
โอ้ ไม่เกินกันเท่าไหร่ดอก
ได้สี่แต้มครับมื้อนี้ <laughs> ธรรมดาที่ไหน เหนื่อยใจเหลือเกิน กระโดดเข้าถุงคืนโผล่ แบ่งกันนะฮะ
ไป
ขอบคุณค่ะ เหนื่อยใจเหลือเกิน
โมงเลยสิ
ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม หมานอยู่ครับ สี่แต้ม แต่โตบ่ใหญ่ครับผม อย่างไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทีมงานอะนากะดะนำครับผม
แน่นอนเลย
วันนี้สวัสดีนะฮะ บายบาย บายบาย บาย บาย
ไม่บายหรอก ยังไม่เช้าเลย
ยังไม่เช้า ยี่เช้าแล้วแต่ยังไม่สาย
เออ มันยังไม่แจ้ง
เหนื่อยใจเหลือเกิน